กับผลกระทบจากพายุนะแล้วก็มีทางทหารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเดี๋ยวดูประเด็นนี้กันก่อน
อ๋อได้ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวดูภาพข่าวตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่4นะฮะที่กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์พร้อมด้วยกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ 6 กรมทหารม้าที่ 6 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ก็เข้าไปช่วยซ่อมบ้านให้แก่ประชาชนนะครับอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดพังเสียหายเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนได้กลับเข้าที่พักโดยเร็ว สำหรับที่ขอนแก่นเองครับอิทธิพลของพายุเนี่ยสร้างความเสียหายใน10อำเภอกว่า981หลังคาเรือนหนักสุดคือที่เนี่ยฮะอำเภอชนบท มีบ้านเสียหายไปกว่า600หลังคาเรือนรองลงมาคืออำเภอบ้านแฮดกว่า100หลังคาเรือนซึ่งทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตตามปกติอย่างเร็วที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ทางชาวอำเภอชนบทและก็พวกชาวบ้านทำอำเภอชนบทขอกราบขอบพระคุณ ส่วนราชการทุกหน่วยงานทุกสังกัด ที่ได้ออกดูแลราษฎรและประชาชนทุกหน่วยที่ได้รับความเดือดร้อน ขอให้ท่าน ช่วยเหลือ ประชาชนราษฎรทั่วๆไปให้มีแต่ความสุขค่ะ